แรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระคือใคร แรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระหมายถึงผู้ประกอบอาชีพอิสระและผู้ประกอบอาชีพกึ่งอิสระ โดยแบ่งเป็น2กลุ่มคือ 1. ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่น เกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า ผู้ที่ทำงานรับจ้างทั่วไป หรือทำงานอื่น ๆ ที่รับงานเป็นครั้งๆ 2. ผู้ประกอบอาชีพกึ่งอิสระ เช่นไรเดอร์ ที่มีสัญญาทำงานให้กับแพลตฟอร์มเจ้าเดียว หรือหลายเจ้าในเวลาเดียวกันก็ได้ โดยโครงสร้างแรงงานของประเทศไทย จากประชากรรวม 66.17 ล้านคน มีผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน 39.6 ล้านคน โดยเป็นแรงงานในระบบ 19.4 ล้านคน และเป็นแรงงานนอกระบบ หรือแรงงานอิสระมากถึง 20.2 ล้านคน ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ที่ประสบปัญหามากถึง 5.8 ล้านคน ทั้งปัญหาด้านความปลอดภัยจากการทำงาน ปัญหาด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน และปัญหาจากการทำงาน เช่น ค่าแรงที่ไม่เป็นธรรม การจ้างงานที่ไม่ต่อเนื่อง การทำงานที่หนักเกินไป และไม่มีสวัสดิการรองรับ เพื่อช่วยเหลือแรงงานอิสระให้ได้รับความคุ้มครอง กระทรวงแรงงานจึงได้ตราพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ ภายใต้มาตรการ 6 ก นั่นคือ กที่ 1 กำหนดนิยามแรงงานอิสระให้ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย กที่ 2 กำหนดมาตรการส่งเสริมการมีงานทำ พัฒนาทักษะฝีมือ สร้างหลักประกันทางสังคม รวมถึงสภาพการทำงาน ค่าตอบแทน และสิทธิประโยชน์ต่างๆ กที่ 3 การรวมตัว ส่งเสริมให้แรงงานอิสระได้รับการขึ้นทะเบียน รวมกลุ่ม รวมตัว และจัดตั้งองค์กร เพื่อสร้างตัวตนและเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับแรงงานอิสระ กที่ 4 กลไกขับเคลื่อน ให้มีคณะกรรมการระดับชาติ คณะอนุกรรมการระดับจังหวัด และศูนย์ประสานงานจังหวัด เพื่อบูรณาการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระในทุกมิติ และครอบคลุมทุกพื้นที่ กที่ 5 กองทุนหมุนเวียน ให้มีกองส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ เพื่อจัดสวัสดิการแก่สมาชิกกองทุน เช่น ประกันชีวิต เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ และกที่ 6 การตรวจคุ้มครอง แต่งตั้งพนักงานตรวจแรงงานอิสระ เพื่อคุ้มครองดูแลแรงงานอิสระให้ได้รับสิทธิตามกฎหมาย จากมาตรการ 6 ก จึงเป็นที่มาของระบบบริหารจัดการแรงงานอิสระ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างฐานข้อมูลให้ทันสมัย ช่วยให้แรงงานนอกระบบเข้าถึงบริการต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง และลดขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะมีฐานข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายต่างๆ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยระบบบริหารจัดการแรงงานอิสระมี 2 ช่องทางในการเข้าใช้งาน นั่นคือ ระบบเว็บไซต์และแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ทั้งสองช่องทางสามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเดินทางเข้ามาติดต่อที่สำนักงานแรงงานจังหวัด เพียงแค่ลงทะเบียนผ่านระบบก็จะได้รับประโยชน์มากมายถึง 6 ด้านด้วยกัน นั่นคือ 1. มีตัวตนในทางกฎหมายนำไปสู่การมีสิทธิอื่น ๆ ที่จะได้รับการดูแลจากรัฐ 2. มีสิทธิรวมตัวจัดตั้งกลุ่ม องค์กร เพื่อปกป้องผลประโยชน์ ช่วยเหลือดูแลกันและกัน เรียกร้องความเป็นธรรม และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับแรงงานอิสระ 3. มีสิทธิได้รับการส่งเสริมการมีงานทำ พัฒนาทักษะอาชีพ และสร้างหลักประกันทางสังคมที่เหมาะสม 4. มีสิทธิมีส่วนร่วมกับภาครัฐในการบริหารจัดการแรงงานอิสระ 5. มีสิทธิได้รับการบริการจากกองทุน เช่นการกู้เงิน และประกันอุบัติเหตุ 6. มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยดูแล แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการประกอบอาชีพให้อย่างชัดเจน ประโยชน์มากมายขนาดนี้ อย่ารอช้า คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ inde.mol.go.th และ Mobile Application โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Google Play Store พร้อมลงทะเบียนเข้าสู่ระบบได้เลย ไม่ต้องรอ ระบบบริหารจัดการแรงงานอิสระ สร้างหลักประกันในชีวิตให้กับแรงงานอิสระ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน